มาเอามานี่เลย ทุกคนแล้วตักขิงออก เสร็จปุ๊บก็เอากาแฟผสมกาแฟที่เราชงไว้แล้วผสมลงไป เดี๋ยวเธอมายกไปเลยนะ ได้แล้วกาแฟน้ำขิง ใครอยากกิน ถ้าใครอยากใส่นมก็เลือกเอาว่าจะเอานมอะไรอย่างฟูจิชอบนมโฟร์โมสช็อกโกแลตไปไหนลูก ยกไปเลยลูก ฟูจิก็จะเอานมโฟร์โมสช็อกโกแลตใส่ก่อน แล้วก็เอานี้ตามตักกระบวยตักตักตักใส่แก้ว เมนูนี้เพื่อนๆสามารถทำเป็นเมนูกาแฟสมุนไพรขายเองหน้าบ้านก็ได้นะ วันนี้ถ้าเกิดหม้อขนาดนี้ก็น่าจะได้ประมาณ200 บาทนะ แก้วละ20 บาทนะทุกคน น่าจะได้ประมาณ10 แก้ว 10 แก้วก็ประมาณ200ลงทุนประมาณเท่าไหร่ น้ำตาล5 บาท กาแฟ5 บาท ขิง5 บาท น้ำ5 บาท ไฟ5 บาท ลงทุน25ขายได้100 200ก็ถือว่ากำไรใช่ไหมอากิฟ้ามันเด่นหกฟ้าใสๆน่ะ
ไม่เห็นนานแล้วนะ
ฮะฝาปิดน่ะ
ไม่เห็นนานละ
ไม่เห็นไงเมื่อวานที่มันเห็นอยู่ปิดยังไงถาดนั้นมาถาดดอกไม้อะไรก็ได้ โอเค ไปส่งลูกค้าเลย10 แก้ว200ไปจ่าย
ว่าไง
10 แก้ว200จ่ายตังค์มาด้วย เดี๋ยวต่อไปเมนูต่อไปเป็นไข่ดาวแซนด์วิชไข่ดาวเดี๋ยวเบบีมาล้างหม้อแล้วหุงข้าวให้หน่อยนะ